กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนายบอนบอลแชนแนลกับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ
เส้นทำไมใบไวจังวะ เอ้ยเขาก็มีเครื่องบินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรีบ spot นะน้องๆนะ
ของน้องยังไม่มี CB
เย็บเสร็จแล้ว
ไปเว้ย เล่นไห่เว้ย เล่นไห่ซะด้วย พี่ยอมเสียฮอก่อนเลย เพื่อให้น้องๆได้บวกกันนะฮะ
ยี่ ยี่ยี่
หวังน้องๆจะสำนึกบุญคุณพี่หน่อยนะฮะ
ยี่
ช่วยพี่ลบด้วยนะฮะ
นี่แหละ
ไรเดอร์ซ้ายฮะ ยิงไปฮะ
โล ไม่ต้องจัดการ
ซัมวอลซ้าย ยิงไปฮะ
What the fuck?
ยิงไหมฮะ เบาๆฮะ น่ารักน่ารัก พี่เจอไรเดอร์ฝั่งซ้าย ซัมวอลฝั่งซ้าย ใครสนับสนุนได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวน้องสนับสนุนให้เป็น air support
ด่วนเลยด่วนเลย
ให้น้องจัดการเรืออะไรก่อน
โอ้ ชนกำแพงจะแตกแล้วว่ะ
เออ
จะเกินซัมวอลก่อนอยู่แล้วครับน้องฮะ ซัมวอลอันตรายครับผม นี่ไงฮะ มาแล้วครับ ไหนฝ่ายสนับสนุนเนี่ย นำหนุนนำหนุนไปไหนนำหนุน
ไปเรียน
ไรเดอร์ก็ได้มา ตายแล้ว ตายห่าแล้วไม่มีคนอยู่ด้วย
อุ้ยอุ้ย
ตายห่าแล้ว
ปืนเดียวกัน
ใครอยู่บ้างฮะ ตอนนี้พี่ไปครึ่งหลอดแล้วฮะ
มันอยู่ข้างหลัง
เออใครยิงไทม์นะ มันนิสัยไม่ดีนะ
เอิม
เอ้ย ใครอยู่กับพี่อ่ะ
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้องจัดการไรเดอร์ก่อนละกันอันตราย
ใครอยู่กับพี่บ้างเนี่ย
สัญญาไว้ สัญญาไว้
ยิงหน่อย ยิงหน่อย ช่วยหน่อย
เอาให้หมดเลย เอาให้หมด
สมวอแตก สมวอแตก สอนหน่อย
เออเออ
เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ ทีมมันต้องเล่นแบบนี้
นี่ถึงจะเรียกว่าทีม
โอ้ อะดรีนาลีนค่อยหลั่งหน่อย ไม่ได้ตื่นเต้นอย่างนี้มานาน
Miss RS Kios and Van
มาพี่ตะกบหลังแล้ว
พี่ยิงแลนไผ่ไปเลยเดี๋ยวน้องยิงออสให้เลือดเยอะ
เออ
ไม่เห็นมัน ไม่เห็นมัน มันถอยไปไหนไม่รู้
เอิม แลนไห่ระยะ ไม่ไกลมาก แต่ว่าห่างจากพี่ประมาณ
คนจีนระวังเจอโปร
ฮะโปเหรอ ไม่มีนะ
พี่ประกบหลังอยู่ ประกบหลังอยู่ อยู่ข้างหน้าปะ น้องพริกถอยมา
นี่
น้องพริกถอยมา อย่าเข้าไป
อืม
น้องพริกจะตายนะ ไม่นะ
พวกพี่ยิงทีออสไปแล้วกันเดี๋ยวน้อง
อยากจะ
มันจะแตกแล้วอะ
สุดยอดมีวิธีให้ด้วย
อยู่ให้พี่ฆ่าเถอะไอ้น้อง แตกไปแล้ว เยี่ยม
เดี๋ยว
น้องพีคจะรอดไปนะ
บอกมึง
น้องพีคกั้นหายใจไว้มุดน้ำลงไปเลย
โอ้ air support มาช่วยแล้ว
เล่นมาแล้ว
อีก 5 วิถึงโอ้ไม่เห็นมันแล้วว่ะ
โหมัน
มันอยู่ตรงซากน้องพอดีเลย
เราเปล่าพี่
โอเคโอเค
ดีนะ
เห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว ยิงเรียบร้อย
บีเอฟดูสุดใจขาดวิ่งครับผม
เรียบร้อยครับผมเก็บให้น้อง นะ
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
เอาวันด่านนี้อีกแล้วมุมเดิมอีกหรือเปล่าโอ้ยฉันเกิดตรงกลางเฮ้ย
ไปคนเดียวเหรอ
มันเปลี่ยนจุดเกิดแล้วน้องพิก
พี่บอลกดไฟคนเดียวเหรอ
ฮะ
พี่บอลกดไฟคนเดียวเหรอ
กดเป็นคนเดียวเหรอ
แต่น้องยังอยู่หน้าล็อบบี้
อ้าว
รีบกดออกที
โอเคเดี๋ยวพี่ช่วยเขาก่อนละกันนะ อ้าวแล้วทำไมหลุดกันอ่ะ
พี่บอล
น้อง
หลุดพี่บอล
พี่อะ
ยังมาต่ออยู่นู่นปะน่ะ แป๊บนึงขอเคลียร์กับคนก่อน อยู่ๆก็เด้งนะครับ อ่ะแล้วน้องหลุดไปตอนไหนอ่ะ
ไอ้
พี่บอล
พี่อะ
ไอ้ที่
พี่ไปคนเดียว
<laughs> ไม่ต้องตกใจนะน้องๆมันเป็นมุกอะเถอะเอ้ย
เตรียมกันไว้
เตรียมกันไว้เตรียมกันไว้
แต่ที่เรียนมาเมื่อกี้ อยู่นะ
เรียบร้อย ไคโอด้วยเอาไคโอมา tier 3ด้วยกล้ามากเอาไปแตกไปไส้หนู แหม่เลอะ เอ้ยเอ้ย ดิมิตี้จ้า ขอจบเร็วๆเถอะจะได้รีบไปเล่นเกมใหม่นะ ยอมพี่เถอะเอ็นดำน้ำอีกแล้ว เบะเข้าให้ เจอคลื่นอีกน้องพิก ยิงตรงนี้แหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยฟาร์มเอาครับพรุ่งนี้
เรือทองมาแล้วนี่ มีแผนใช่ไหมล่ะ
<laughs>
มาครับยิงไปครับ ยิงไปครับ น้องๆอาจจะงงว่าพี่บอลคุยคนเดียวนะพอดีเสียงใน Discord มันไม่เข้านะครับนะ
เสียงเข้าคนเดียวเสียงพี่บอลเข้าคนเดียว
เอ้ยไม่ใช่มิซูรี่นี่มันนาฮิมอฟนี่หว่า เห็นไงเป็นมิซูรี่วะเอ้ยยามาโตะวะ โอ้หนีไปแล้วอะ หนีไป3ลำเลย พี่ล่าฝั่งศัตรูก่อนอุ้ยเกือบแตก ตอนนี้ต้องลังล่าสัตว์อยู่นะครับ โอ้โห แตกไส้หนู เรือดำน้ำก็ไม่โผล่ขึ้นมาเลยนะ นี่พี่จะกะจะจบเร็วๆซะหน่อย หาไม่เจอเนี่ย ถ้าหาเจอยิงก่อนแล้วเนี่ย ไปครับ บูกับนายมอฟครับ ยิงไป นายมอฟก็เพิ่มเลือดเร็วเหลือเกิน อือหือ ชนว่ะ
คิวน่าจะไปนอนแล้ว
น่าจะไปนอนแล้วเปล่า
ลืมกด
โอ้ยิงเป็นชุดขนาดนี้กะเอาตายเลยมั้งเนี่ย กะเอาตายเลยมั้งเนี่ย โอ้ ไปแล้วว่ะ มันไม่ยอมขึ้นว่ะน้องพิก พี่จบไปล้านแล้วเนี่ย
เออ
<laughs> อันนี้กำลังอยู่ในช่องพูดคนเดียวนะฮะนะในช่วงใหม่ของ Bon Ball นั่นเอง
คือน้องหมาเมื่อกี้น้องอยู่
พูดคนเดียว special
คือน้องมาเมื่อกี้น้อง
ไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่ขึ้นใช่ไหม
ไหน
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคืนน้องมา จะเอาไป
มีชื่อว่าขึ้นมา โอเค
โอ้ยโดนว่ะ โหมันดำอีกแล้วอะไอ้ห่าเอ้ยมัน จะหนีอย่างเดียวเลยว่ะหงุดหงิด
พี่เอาคลิปที่เอาคลิป
เนี่ยเสียเวลากับมันไป2 นาทีเนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ย แล้วถ้าเอาสวอร์เมอร์มาก็จบไปแล้วเนี่ย
ทำมาหน่อยรู้
เดินเรืออีกแล้วเดินเรืออีกแล้ว
เดี๋ยวรอที่บอก
กำลังฆ่าเรือดำน้ำอยู่ หงุดหงิดมันไม่ยอมขึ้นดิมิตี้ด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
โจโนกาจะซื้อ X51 พร้อมกันเขียน
เก็บไว้ดิ แต่ลองเล่นก่อนจะได้เทพๆไง 22,000อะดิ ยิงขนาดนี้ไม่แตก เอาดิมาดิขึ้นไม่ขึ้นนะดิ ดิแม่ ให้มันรู้ซะบ้างว่านี่ใคร
นี่ซึมเศร้า
เดี๋ยวมาก็มาดิคู่สปอตเลยน้อง สปอตเลยสปอตเลยสปอตเลย ว้าว ยังไม่เห็นพี่สินะเฮ้ยยามาโตะยามาพอมาเลเคียนี่หว่า เหมือน DF17 เลยระวังนะจ๊ะ ยิง ยิง โอ้ยิงรัวๆเลยครับ ยิงยากกว่าน้ำมันขึ้นน้ำลงอ่ะ ยิงรัวๆครับผมบอกเลย เขายังไม่เห็นพี่เว้ย เบ๊เขาให้ เฮ้ยมีคนเห็นพี่แล้ว ไม่นะ แตกไปหนึ่ง หรือว่าลิเคลียร์ฝั่งนี้นะครับ ติดเดิมๆเลยแชมป์เนี่ยโถเอ้ย ยิงยิงยิงติด ยิงไป เป็นไง งงดิงงดิ งงดิ งงดิตรงนี้มันบั๊กกับวะเนี่ยมันบั๊กยิงทะลุหินครับโอ้โคตรเฟี้ยว โอ้โห โคตรเฟี้ยวบั๊กยิงทะลุหินว่ะก้อนเนี้ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เยี่ยมไปเลย อ่ะทำไมไม่มีใครพูดเลย อ๋อพี่ลืมเอาสวอร์เมอร์มาจัดการเรือดำน้ำว่ะ damage 500,000เอง น่ายิงลงน้ำได้เนาะ ดำนานเลยคราวนี้ดำนานเลย
โพสที่ผมก็ได้
เป็นไงฮะ
พอแล้วพอแล้ว เบ้เขาให้
อืม
เรียบร้อย
ไม่รู้อะไร
ยำแซลมอนระวังแตก
ครับ
มันมาหาเองแล้ว
แบบแน่เลยดี
CVX ทำให้ โดนยิงทั้งโดนยิงทั้ง
<laughs>
X35
เฮ้ยโอ้โห
ไม่มัน
มิสไซล์
พี่เชื่อดิแม่พี่เชื่อดิ
ยัง อาวันเร็วๆดิอาวันขับเรือเล่นอยู่นั่นแหละ เขาก็โหลดนะชนะพอดีครับ
สรุปน้องตายคนเดียว
น้องพิกน้องพิกตายคนเดียวครับน้องพิก มา อุ้ยเขามาสี่ว่ะ ไม่ได้คลิปอีกแล้ว
เออเรื่องไป
มาสี่ไม่ถือว่าลุงครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องเปิดกระสุนใส่พายุก่อนเบ๊เข้าให้ ไปครับโอ้ยซ้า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 ยมีใครน่ะ อย่าบอกว่าเรือดำน้ำอีกแล้วเรียบร้อยเรือดำน้ำอีกแล้วครับ เรือดำน้ำอีกแล้ว ดำแล้วดำไหมไม่ดำแตกไปแล้วครับ <laughs> ไม่ดำน้ำก็แตกไปแล้วครับ นี่ครับผมจะวิ่งเข้าพายุให้ดูทุกคน อย่างเท่บอกเลย ผมหลอกนะผมพูดเล่นนะครับ เดี๋ยวแตกนะครับ พายุมันแรงนะน้องๆยิงตึกเลย อ้าวใครเขาจอดเรืออยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเอาเรียบร้อยดิ เขาน่าจะยังไม่รู้ว่าเราอยู่ข้างๆ เบ๊ะ 80,000ครับน้องๆเจ็บหนักนะ เบ๊ะ เติมเลือดครับ เบ๊ะ เสียดายทำอะไรไม่ได้ อุ้ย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 จรวดมาอีกแล้วจรวดมาอีกแล้วเดินเรือเดินเรือเดินเรือ เดินเครื่องเดินเครื่อง ตึกจะพังแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้แม่งเล่นตึกจะพังแล้วเนี่ย ตานี้ไม่ได้เอาอันนี้มานะ เอาดิ ตึกจะพังแล้วเนี่ย เบ๊ะ แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งครับ แตกอีกหนึ่งครับเบ๊ะเรียบร้อยครับผม น้องพีค
ครับ
น้องพีคต้องเอา X51 มา
หาจริง ไม่มี
ไป ลุยวิตองลุยวิตอง เพลงอะไรวะ
แต่ตัวเรือประจันบานก็กด
สปอตเลยเนาะสปอตเลยเดี๋ยวพี่จัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบวิบวับวิบวับ
ผมจะคอยดูอยู่แล้วล่ะ
ตกคนแรก
นั่นไงซ้ายมาแล้วครับ ส่งจรวดล่องหนไป1ชุดยิงไป1ชุด
โอ้โห
เบ๊ะไม่โดนว่ะเรือมันเร็วว่ะ เหมือนเขาเจ้าสวอร์เมอร์มาจัดให้พี่ว่ะ ต้องจุดพูหน่อยแล้ว อุชคอฟจะบวกแคปล่าได้ดี เหมือนเขาจะเอาเครื่องบินมาฆ่าพี่ว่ะ นี่ไงใส่หน้าไปเด ใส่หน้าไปเด ง่ายๆเลยครับ เบ๊ะเข้าให้ โธ่เจอล่ออาฟอร์ดเหรอ เองร้ายเองต้องโดนพี่ ข้ามีนามว่าจรวดล่องหนแชมป์ ข้าแอบมานานแล้ว เจ้าอาจจะยังไม่รู้ แล้วข้าก็เกือบจะแตกแล้ว แรงจังวะ เจ้าใช่ไหม เจ้าใช่ไหม ไม่ยอมใช่ไหมเออพวกนี้มันเก่งจริงๆมันลาดได้ทุกคันเลย ทุกลำเลย ยามาโตะครับยามาโตะเบ๊ะเขาให้140,000ครับ ยามาโตะยามาโตะ โอ้ยเลย ยิงไหมครับ เบ๊ะเขาให้ เต็ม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  มันจูดฟูอ่ะ เบ๊ะเข้าให้อีกดอกหนึ่งขอแล้วกันลำนี้อดแดก ฟอร์รอย่อแล้วกัน ทำไมมันน่าสงสารนี้นะฟอร์รอย่อ ทำไมมันน่าสงสารอย่างนี้เนี่ยนี่อ่ะ40,000อาจจะมึนหัวเลยนะครับ นี่ไง40,000เรียบร้อย600,000แล้วว่ะเฮ้ยอาวันก็โชว์พาวว่ะ อ้าว